ตอนนี้เราอยู่อยุธยากันแล้วนะคะ นี่ตั๋วเราเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ค่าตั๋วเท่าไหร่นะ
<laughs> ค่าตั๋ว 10 บาทคนไทยนะคะ 10 บาท
10 บาทต่อคนครับ
จะเป็นภาษาไทยเลยนะ แล้วก็
แต่ถ้ามี 6ที่จะ40 บาทนะครับก็จะลดไป
คือ 10 วัด เอ้ย 6 วัด ใช่ใช่ค่ะเหลือ 60 เหลือ 50 50 ไม่ใช่หรอ
6 วัด 40 40 40
หรอเอา40ก็40นะ น้องขุดลมขุดดินหลบร้อนเลยอะ นี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะคะ ที่เราเดินเข้ามาจากทางนั้น แล้วก็ทางออกจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดินมาอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ก็เกือบหลงไปแล้วจ้า โอ้ยพี่กินนางอยุธยาเข้าไปแล้ว โหดร้าย <laughs> บ้านเมืองพังหมดเลย เป็นวัด ชัย